นี่คือเชื้อรานะครับ เกิดจากความชื้นหญ้ามาผมจะเจอมาเป็นช่วงๆเป็นเขียวๆแล้วก็เป็นเยื่อๆคือเชื้อราพวกนี้เกิดจากความชื้น ถ้าความชื้นไม่มีเจอแสงแดดอุณหภูมิความร้อนนะครับเขาก็จะตาย สวัสดีครับพบกันอีกแล้วครับท่านผู้ชม เห็นใส่หมวกกันน็อกอย่างนี้นะครับไม่ได้มาขับรถเที่ยวแต่อย่างใดนะครับท่านผู้ชม ซึ่งมันเป็น อุปกรณ์อีกอุปกรณ์หนึ่งนะครับในการตัดหญ้าของผมนั่นเอง ใช้หมวกกันน็อกนะครับ เพื่อความปลอดภัยและ safety มากกว่านะครับ ประมาณนี้ ใช้ shield ใช้หมวกกันน็อกเลยป้องกันการกระเด็นของหินและก็เศษหญ้าเศษอะไรที่จะ เข้าใบหน้าเรา วันนี้ก็มาชมทุเรียนต้นหนาวนะครับ ต้นหนาวนะครับ ซึ่งแน่นอนฝนปีนี้เราเยอะมากนะครับ อย่างที่รู้กันนะครับผมเมื่อฝนหมดนะครับ หนาวจะเข้ามา สิ่งที่จำเป็นที่สุดที่จะต้องรีบเลยนะครับท่านผู้ชมคือต้องพยายามตัดหญ้าในสวนเราให้รีบเตียนให้มากที่สุด คือให้แสงแดดสาดลงไปให้ถึงพื้นดิน ไม่ให้หญ้าปกคลุมไว้นะครับ เพราะว่าอะไรครับเชื้อรา เท่าที่ผมตัดหญ้ามานะครับ ผมก็จะสังเกตมาเรื่อยจะเห็นเชื้อราเป็นเขียวๆนะครับ เขาจะวิ่งตามพื้นดิน นั่นคือเขาก่อตัว แต่ดีอย่างหนึ่งนะครับที่ผมได้ตัดรอบโคนไว้แล้ว เพื่อไม่ให้เชื้อราเข้า เพราะว่าให้แสงแดดสาดส่องถึงโคนต้นนะครับ มันมีความชื้นเยอะ ที่ตัดมาเนี่ยสังเกตได้เลยนะครับ ว่าเชื้อราเริ่มขึ้นนะฮะแล้วหลังจากนั้นจะได้มา ฉีดพ่นสารกำจัดเชื้อราเพื่อทำให้บริเวณโคนต้นเราในปราศจากเชื้อรานะครับ แล้วก็บำรุงต่อไปไปชมครับ ชมครับท่านผู้ชมอันนี้เป็นทุเรียนเล็กนะครับที่แน่นอนนะครับ หลังจากที่เขาเจอฝนมาบ่อยนะครับ ผมก็ได้เร่งตัดหญ้าออกแล้วนะฮะตอนนี้ก็ ใบเขาก็ดี เดี๋ยวก็ต้องฉีดยาป้องกันเชื้อรา ต่อไปนะครับ เพราะว่าเพื่อไล่ความชื้นออกนะครับ บริเวณรอบต้นให้มากนะครับ ผมช่วงนี้เป็นช่วงต้นหนาวนะ มันก็แน่นอนครับช่วงฤดูหนาวเนี่ยเป็นช่วงที่ผมว่าเป็นช่วงที่ดีนะครับ เป็นช่วงที่ดีของทุเรียนนะครับ ถ้าไม่หนาวมากๆนะครับ ใบก็จะไม่กรอบ แต่ถ้าเกิดอากาศประมาณเนี้ยก็โอเคครับ ใบเขาจะดี ดีกว่าฤดูร้อนนะครับ แล้วก็แน่นอน <laughs> ดีกว่าฤดูฝน ลองชมครับ ก็ยังสวยอยู่นะครับท่านผู้ชมก็ในระดับหนึงนะครับการดูแลก็ไม่ได้เต็มร้อยนะครับอันนี้ผมตัดไปเสร็จแล้วประมาณ 90% แล้วนะครับ ก็เหลืออีกนิดนึงนะก็พาท่านผู้ชมมาเดินชมก่อนนะครับเพราะว่าช่วงนี้นะครับช่วง มรสุมเพิ่งจะผ่านไปนะครับไม่รู้ว่าจะมาอีกเมื่อไหร่นะครับอัปเดตทุเรียนต้นหนาวนะครับ จะประมาณไหนแล้วควรจะจัดการยังไงนะครับเราจะ ควบคุมยังไงนะครับเพื่อไม่ให้มีเชื้อราโคนต้นของเขานั้นมีความชื้นมากเกินไปนะครับก็การจัดการก็จะประมาณนี้นะครับก็ควรเอา ตัดหญ้าทำโคนให้เตียนแล้วก็พยายามฉีดยาฉีด สารกำจัดเชื้อรานะครับลงไปแล้วก็พร้อมกับ ดูแลแมลงดูแลเพลี้ยหนอนต่อไปนะครับ บริเวณโคนนะครับผมก็ได้ตัดไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะท่านผู้ชม ก่อนตอนนี้ก็เหลืออยู่ประมาณนี้นะฮะ ก็จะเดี๋ยวกรรไกรหนีบออกนะก็โล่งแล้วก็มีแดดมาก็ถือว่า ใจชื้นนะครับซึ่งทุเรียนเราจะ ไม่ได้อยู่กับน้ำฝนมากจนเกินไป นี่นะครับท่านผู้ชมเห็นไหมฮะ เนี่ย นี่คือเชื้อรานะครับ ที่เขาเห็นไหมฮะเกิดจากความชื้นนะครับ เกิดจากความชื้นนะฮะที่ผมตัดหญ้ามาผมจะเจอมาเป็นช่วงๆนะครับ ดูประมาณนี้เป็นเขียวๆแล้วก็เป็นเยื่อๆนี่คือเชื้อราเขาลงเนื่องจากความชื้นจาก ฝนที่ตกมาบ่อยนะฮะดูครับเป็นบริเวณ นี่ครับ ตอนนี้นะครับตัดหญ้าออกแล้วนะฮะเขาเริ่มจะแห้งตัวเพราะหนึ่งโดนแสงแดดนะครับโดนแสงแดดสาดลงมาคือเชื้อราพวกนี้ถ้า เกิดจากความชื้นถ้าความชื้นไม่มีเจอแสงแดดอุณหภูมิความร้อนนะครับเขาก็จะตายอันนี้คือเป็นการกำจัดง่ายๆคือตัดหญ้าออกไปเท่านั้นนะครับหลังจากที่หมดฝนควรต้องรีบตัดนะครับดูฮะ เป็นบริเวณนะฮะ ตามต้นนะครับบนต้นเราต้องฉีดพ่นนะครับสารไล่เชื้อรานะครับ ออกไปนะครับก็นี่เป็น แนวทางง่ายๆเลยนะครับที่ชาวสวนทุเรียนนะครับที่ต้องรีบทำนะครับผม ก็วันนี้นะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ ทุเรียนต้นหนาวนะครับเราควรเร่งทำอะไรก่อนนะครับแล้วก็ขั้นตอนต่อไปเราควรจะทำอะไรต่อหลังจากที่เราเคลียร์หญ้าแล้วก็ทำความสะอาดใต้โคนได้เรียบร้อยแล้วต่อไปเราควรทำอะไรนะครับก็แน่นอนครับทำความสะอาดโคนหรือตัดหญ้าหรือทำโคนให้เตียนแล้ว ก็ต่อไปนะครับเป็นการฆ่าเชื้อรานะครับใช้ สารฆ่าเชื้อราเพื่อทำให้ ไล่ความชื้นออกจากโคนต้นเราก็ต่อไปก็บำรุงนะทั้งต้นทั้งใบของเราไปเรื่อยๆนะครับตามรอบของเขาก็ไม่มีอะไรมากครับวันนี้คลิปสั้นๆก่อนจากอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ